โอเค สวัสดีนะครับทุกคน ก็เจอกันอีกแล้ว วันนี้ไม่ได้มาในหัวข้อถามตอบนะ แต่จะเป็นประมาณทริคเล็กๆในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัย หัวข้อคลิปวันนี้ก็คือวิธีจับเวลาทำข้อสอบให้มีประสิทธิภาพที่สุดวงเล็บสไตล์พี่จอม เพราะว่าวิธีแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ แต่ละคนอาจจะมีวิธีที่เหมาะสมต่างกัน ก็เลยวงเล็บไว้ตอนท้าย โอเค เริ่มเลยแล้วกันนะ ต้องไปดูถึงความสำคัญของมันก่อนว่าทำไมเราถึงต้องจับเวลาทำข้อสอบเนาะ เพราะว่ามันต้องสอบจริงนั่นแหละ มีแค่นั้นเลย เพราะว่าการที่เราเรียนเนื้อหา หรือสอบที่โรงเรียนมันก็จับเวลาเหมือนกันเนาะ กลางภาคปลายภาค แต่มันไม่เหมือนกับตอนสอบเข้ามหาลัยจริงๆ ในกรณีของสอบ A level TPAT TGAT ใช่ไหม เพราะว่าวิชาพวกนั้นหรือข้อสอบพวกนั้นเนี่ยมันรวมหลายบท รวมหลายบท เพราะที่โรงเรียนมากสุดมันก็แค่ 2-3 บทอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ A level คณิต อย่างเช่น A level คณิตเนี่ย มันรวมหลายบทมากๆ ใช่ มันรวมหลายบทมากๆเลย แล้วก็คิดว่ามีฝนหลายข้ออยู่พอสมควร มีทั้งข้อเขียนข้อช้อยอะไรอย่างงี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างแตกต่างพอสมควรกับการสอบที่โรงเรียนตอนกลางภาคปลายภาค ทั้งด้านตัวข้อสอบเองที่รวมทีหนึ่งหลายบทและด้านความรู้สึกเนาะ เพราะว่าที่สอบที่โรงเรียนเนี่ยมันก็แค่ตกไปซ่อมได้ใช่ไหม แต่เนี่ยคือถ้าสอบ A level อย่างเงี้ย มันตัดสินอนาคตเราเลยเนาะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกในการทำข้อสอบแตกต่างกันมาก และจะส่งผลต่อตัวเราอย่างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้องจับเวลาทำข้อสอบจำลองสถานการณ์จริงด้วยตัวเองบ่อยๆก่อน ถึงจะช่วยได้เยอะเนาะเวลาไปเจอปัญหาหน้างานจริงๆ โอเค ก็พูดถึงความสำคัญกันไปแล้วว่าทำไมต้องจับเวลาเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาเริ่มเลยแล้วกัน ขั้นแรกเนี่ย ก่อนจะจับเวลาเนี่ย ก่อนพี่จะจับเวลาในสมัยตอนที่พี่อยู่ม.6 อะ ขั้นแรกคือพี่ไม่สอบ mock exam อันนี้ไม่ได้บอกว่าการไม่สอบมันคือเรื่องดีหรือไม่ดีนะ แต่พี่แค่อยากบอกว่าพี่ไม่ได้ทำเพราะอะไร มีเหตุผลให้นะ เพราะว่าพี่รู้อยู่แล้วอะว่าพี่ไปพี่ก็ทำไม่ได้ใช่ไหม mock exam นี่มันเร็วมากนะ กว่าจะถึงสอบจริงเดือนมีนานี่ mock exam มันก็สอบตั้งแต่เดือนมิถุนากรกฎาแล้วเนาะ พี่รู้ว่าพี่ไปพี่ก็ทำไม่ได้อะ พี่รู้อยู่แล้วว่าพี่ทำไม่ได้ทำไม่ทันแน่ เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่พี่ เพราะว่าพี่ยังเก็บเนื้อหาไม่ครบเนาะอะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ควรทำเนี่ยคือพี่ต้องเก็บเนื้อหาให้ครบก่อน พี่ก็ไม่ต้องมาเสียเวลาเพื่อที่จะไปรู้ว่าตัวเองอ่อนแค่ไหนหรอก เพราะว่าพี่อะอ่อนอยู่แล้ว <laughs> พี่รู้ตัวว่าตอนนั้นพี่ยังเก็บเนื้อหาไม่ครบ พี่ยังทำโจทย์ได้ไม่เร็ว ยังทวนเนื้อหาไม่แม่นพอ พี่รู้อยู่แล้วว่าไปก็ทำไม่ได้ พี่ก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องไปอะนะสำหรับพี่ พี่ก็ใช้เวลามาเก็บเนื้อหาให้ครบก่อน แต่ว่าพี่มีอย่างหนึ่งที่มันไม่ค่อยดีนะ คือพี่ไปขอข้อสอบเพื่อนมา <laughs> ที่เขาไปสมัครนั่นแหละ เออ พี่ก็ไปขอข้อสอบมา โอเค แล้วพอถึงเวลาที่จะจับพี่ค่อยเอาของเขามาเป็นชุดเสริมนอกเหนือจากข้อสอบเก่าๆ อะไรอย่างนี้ แล้วอย่างที่สองก็คือ ก่อนที่จะจับ พี่รู้สึกว่าพี่มาจับเวลาจริงๆก็น่าจะเดือนพฤศจิตุลาได้เลยมั้ง เออ ก่อนที่จะมาจับเนี่ย พี่จบทุกบท หมายถึงเนื้อหานะ จบเนื้อหาทุกบท บวกกับแบบฝึกหัดทุกบท ต้องจบ พี่จบเนื้อหาทุกบทและแบบฝึกหัดทุกบทก่อน เพราะว่ามันจะทำให้ปัญหาเหลือน้อยที่สุด เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราไปทำข้อสอบเนี่ย ปัญหามาอีกบึมเลย เราจะรู้เลยว่าเรายังพลาดตรงไหน ยังจำไม่ได้ตรงไหน เพราะฉะนั้นน่ะพี่ขอเอาปัญหาที่พี่รู้ว่าพี่ลืมเรื่องนี้ไปแล้ว กลับมาทวนสม่ำเสมอให้มันแน่นก่อน แล้วค่อยจับเวลาทำข้อสอบ เพราะว่าจับเวลาทำข้อสอบเนี่ย โอ้โฮ มีปัญหามาอีกเพียบเลยที่เราต้องกลับไปแก้อะไรเงี้ย เออ บางบทเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราลืมไปแล้วอย่างเงี้ย แต่พอไปทำข้อสอบ เออ รู้เลยทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นพี่จะทำให้ปัญหามันเหลือน้อยที่สุดก่อน ก่อนที่ปัญหาจะมาอีกเป็นขบวนเลย จากการจับเวลาทำข้อสอบ ไม่ใช่แค่ด้านความสามารถเราที่ต้องไปปรับปรุงนะ แต่ด้านความรู้สึกด้วย เพราะว่าทำข้อสอบเนี่ย พี่บอกเลยนะชุดแรกเนี่ยที่จับเวลาทำข้อสอบคณิต A level เนี่ย พี่ไม่ได้คะแนนปี๊ดป๊าด 80-90 นะ พี่ได้ 30 เหมือนคนอื่นนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำลายความมั่นใจของเรา ทำลายความมั่นใจอะ มั่นใจว่า เออ ตอนแรกเราคิดว่าเราคงจะสอบได้อะ อันนี้เราเริ่มกลับมาทบทวนกับตัวเองแล้วว่า ต้องทำอีกเท่าไหร่ ต้องเก่งอีกเท่าไหร่ ต้องเร็วอีกเท่าไหร่ อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เป็น2สิ่งที่พี่เตรียมตัวก่อนที่จะจับเวลาทำข้อสอบนะ โอเค งั้นมาดูสเต็ปจับเวลาทำข้อสอบแล้วกันนะ พี่ทำยังไง ก็ขั้นแรกเนี่ย พี่จับเวลาเท่าเวลาจริง และเผื่อเวลาฝนด้วย ต้องเผื่อเวลาฝนอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าในห้องสอบจริงอะ เราไม่ได้ทำตลอดชั่วโมงครึ่ง เราต้องเผื่อเวลาฝน เพราะฉะนั้นพี่จับเวลาจริง เผื่อเวลาฝนก็คือหักเวลาฝนออกไปเลย สมมุติตีเหลือๆเลย 5 นาที 10 นาที อะไรเงี้ย ตีเหลือๆเลย ประมาณนี้ โอเค แล้วก็สเต็ป2 คือพี่เนี่ยจะไม่ทำเรียงข้อนะ พี่ไม่ทำเรียงข้อเพราะอะไร เพราะพี่คิดว่าความยากง่ายเนี่ยมันไม่ได้เรียงข้อมาให้เรานะ ไม่ได้เรียงจากง่ายมายาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไม่ทำเรียงข้อคือพี่จะเปิดวนเลย อันไหนง่าย อันไหนอ่านแล้วรู้วิธีทำพี่ก็จะทำเลย แล้วก็เปิดวนไปเรื่อยๆ เปิดวนแม้กระทั่งข้อเขียนด้วย ไม่ได้เปิดวนแค่ข้อ choice เปิดวนไปสุดเลย เพราะว่าถ้ามันทำได้เลยก็ทำเลยไง จะมารอทำไมใช่ไหม สิ่งเนี้ยเป็นการวอร์มสมอง เริ่มจากข้อง่ายๆก่อน แล้วค่อยไป แล้วพอวนใหม่ก็ ค่อยมาทำข้อยากเนาะ เพราะสมองเราได้วอร์มแล้ว เหมือนจะออกกำลังกายอะ ต้องยืดเส้นก่อน ประมาณนี้ วนแม้กระทั่งข้อเขียนด้วยนะ เพราะว่าบางข้อเขียนมันก็ง่ายอะ ลอง ถ้าน้องลองทำดู น้องจะเห็นภาพมากขึ้น โอเค แล้วทีนี้พอมันทำจนหมดเวลาแล้วเนาะ สิ่งนี้ก็วนไป พอหมดเวลาแล้วเนี่ย ก็มา step ที่3ก็คือ พี่เนี่ยจะตรวจ ใช่ ต้องตรวจทุกคนอยู่แล้วเนาะ อยากรู้คะแนนกันอยู่แล้วแหละ แต่พี่จะตรวจเฉพาะ choice บวกเลข คือยังไง ตรวจเฉพาะ choice คือข้อ choice พี่จะดูแค่เลข ว่าตอบข้อ 1 2 3 4 5 พี่จะดูแค่นั้น โอเค ถูกก็ถูก ผิดก็ผิด และข้อเขียนพี่จะตรวจแค่เลข คือดูว่าเลขตรงกันไหม แต่พี่พูดว่า choice กับเลขเพราะอะไร เพราะพี่จะไม่ดูวิธี อันนี้ไม่ดูวิธีเพราะอะไร ก็จะนำไปสู่ step ต่อไปก็คือ ลองทำใหม่ด้วยตัวเองก่อน แต่วงเล็บว่า เปิดดูได้นะ คือมันจะมีบางข้อที่เราอะแค่เวลาไม่พอ พี่ก็จะทำต่อให้เสร็จก่อนด้วยความรู้ที่มี แต่มันจะมีบางบทอะที่เราแบบลืมไปเลยว่ามันทำยังไงอะ เพราะมันไม่ได้เจอนานแล้วก็ไม่ได้ทบทวน เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จะไม่ได้แบบว่าไปกดดันตัวเองว่าเราต้องนึกออกเองให้ได้อะไรเงี้ย ก็คือพี่ก็จะไปทวนเนื้อหามาก่อน แล้วค่อยกลับมาทำอีกทีหนึ่ง แล้วก็โน้ตในโทรศัพท์ไปด้วยว่าเราเคยพลาดตรงนี้ ไว้ทวนก่อนสอบว่าเราเคยพลาดตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยนะ โอเค ก็ลองทำใหม่ด้วยตัวเองเปิดดูได้ มันก็จะเป็นการที่เราอะจะไม่เสียข้อสอบนั้นไปกับการเปิดเฉลยแล้วเราก็อ๋อ โอเคทำอย่างนี้นี่เอง แล้วมันก็จะเป็นการจำอะ โดยที่เราไม่ได้เข้าใจจริงๆว่า เออ มันทำอย่างนั้น เราไม่สามารถคิดด้วยตัวเองได้อะ เราต้องรอคนมาบอก แต่ในห้องสอบจริงๆมันจะมีคนมาบอกเราไหมอะ ไม่มีเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ พี่จะพยายามคิดวิธีด้วยตัวเองให้ได้ก่อน จากการที่นั่งคิดเองถ้ามีความรู้มากพอหรือไปเปิดดูถ้าลืมไปแล้ว มันจะได้ใช้ข้อสอบนั้นให้คุ้มค่าที่สุดเนาะ เออ จะได้ไปแก้ปัญหาเราด้วย แล้วก็ทำให้เกิดความภูมิใจในตัวเองที่สุดท้ายแล้วเรากลับมาทำกันได้ อะไรอย่างนี้ โอเค ข้อสุดท้าย สิ่งนี้ก็สำคัญพอสมควรนะ สุดท้ายแล้วเนี่ย พี่จะทำเอง ลองทำใหม่ด้วยตัวเองใน step 4จนถูกก่อน จากการที่ไปทวนมาหรือใช้เวลามากขึ้น แต่พี่จะไม่จับเวลาแล้วนะ โอเค สุดท้ายคือเทียบวิธี เทียบวิธีคือพอถูกแล้วเนี่ยทำไมต้องเทียบวิธี เพราะว่า สุดท้ายอะมือใหม่อะเราจะยังไม่เก๋าพอ เราจะทำวิธีที่มันยาวกว่าเฉลยตลอดเลย พี่ก็จะเทียบวิธีเพื่อดูว่าโอเคมันเร็วกว่านั้นได้ไหม ถ้าวิธีเรามันเร็วกว่าเลือกวิธีเรา หลังจากนี้เจอโจทย์แนวนี้ทำวิธีเราไปเลย แต่ถ้าสุดท้ายแล้ววิธีเขามันเร็วกว่า ดูว่าทำไมเขาถึงเร็วกว่า ไม่จำด้วยนะ ต้องเข้าใจให้ได้ว่าทำไมมันถึงเร็วกว่า ก็ทั้งหมดเนี่ยพี่คิดว่าใช้ได้กับทุกวิชาเลยนะ ไม่ใช่แค่คณิตหรือฟิสิกส์ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะทำให้เราอะได้ทั้งแก้ปัญหาของตัวเองและใช้โจทย์คุ้มที่สุดในแง่ว่าเราไม่รีบดูเฉลย เออ ได้แก้ปัญหาก่อนด้วย ในเรื่องที่ลืมเพราะเราไปทวนมา อะไรเงี้ย พี่คิดว่าสำหรับพี่เนี่ยวิธีเนี้ยเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุด โอเค ก็ลองแคปหน้าจอตอนนี้ ไปลองใช้ดูได้นะ ส่วนใครถ้าไม่อยากทำตามนี้ไม่เหมาะไม่เป็นไรเลย แค่อาจจะลองดูตรง step พวกนี้ไว้ก็ได้นะ เผื่อมันจะทำให้น้องเอาไปประยุกต์ใช้ได้ละกัน โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ